ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปาย สู่ผู้สู่คนด้วยครับผม พบกับข้อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel คือเก่าคือเดิมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ในด้วยครับพี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ บูมน้อยก็จะมาพูดถึงประเด็นนะครับของหมอปลานะครับกับหลวงปู่แสงนะครับผม ตามจริงเนี่ยเรื่องเนี้ยคือบูมว่าจะไม่ออกมาพูดแล้วนะ จริงๆ แต่ว่าถามในว่าติ่งนั่นเป็นอีหยังหลายบ่ ฮะ เป็นอีหยังหลายบ่ ติ่งมาคอมเมนต์ โอ้โห ไม่ไปช่วยลูกพี่เหรอ ไม่ไปขายปลากระป๋องแล้วเหรอ ไม่ขายน้ำปลาร้าแล้วเหรอ อย่างนี้อย่างนี้ ฟัง เข้ามาฟังนะติ่งนะ เข้ามาฟังชัดๆ จะอธิบายให้ฟังวันนี้นะ ในเรื่องประเด็นของหมอปลากับหลวงปู่แสงนะครับ บูมน้อยรักหมอปลาและศรัทธาหลวงปู่แสงเหมือนเดิม เพราะหลวงปู่แสงก็นะครับอยู่ไม่ไกลจากบ้านที่บูมน้อยอยู่ตอนนี้ ในฐานะที่เราเป็นพุทธศาสนิกชน เราเคารพพระสงฆ์อยู่แล้วนะครับ แต่ประเด็นที่เกิดขึ้นนะครับ ที่มันเป็นกระแสสังคมที่ร้อนแรงอยู่ตอนนี้นะครับ ทางหมอปลากับทางพี่น้ำฟ้าก็ได้ออกมาขอโทษนะครับ แล้วก็ออกมาชี้แจงให้ทุกคนได้รับรู้หมดแล้วนะครับผม ก็คือมันเป็นเรื่องของหมอปลากับพี่น้ำฟ้านะครับ ประเด็นที่บูมออกมาชี้แจงวันนี้ก็คือ การที่จะทำให้บูมน้อยนะครับ จะต้องไปเกลียดไปโกรธหมอปลาพี่น้ำฟ้าไม่มีทางนะครับ คือหนึ่งนะ หมอปลากับพี่น้ำฟ้าเป็นคนที่มีพระคุณกับผม ในส่วนที่ผิดพลาดนะครับ คนเราอ่ะ FC บูมเชื่อว่าคนเราน่ะผิดพลาดกันได้นะครับ ในสิ่งที่บูมน้อยออกมาพูดนะครับ บูมไม่ได้เข้าข้างหมอปลากับไม่ได้เข้าข้างพี่น้ำฟ้า แต่นะครับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยจะทำให้เราต้องไปโกรธไปเกลียดหมอปลาไปโกรธพี่น้ำฟ้า มันเป็นไปไม่ได้นะครับ แล้วบูมบอกเลยนะครับว่าคนล้มอย่าข้าม กำลังใจคือสิ่งที่สำคัญที่สุด บูมศรัทธาหลวงปู่แสงตั้งแต่ไหนแต่ไร และบูมก็รักหมอปลากับพี่น้ำฟ้าเหมือนเดิมนะครับ รักเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง เพราะในวันที่ผมเดือดร้อนก็มีหมอปลาพี่น้ำฟ้าเข้ามาช่วยเหลือผมนะ แล้วก็ในส่วนของอัน FC อันติ่งก็ขายบอกว่าอันไม่ขายปลากระป๋องแล้วเหรอ ไม่ขายน้ำปลาร้าแล้วเหรอ ตอบนะตรงนี้นะคะ ขายแล้วก็จะขายมากกว่าเดิม แล้วก็จะเอาน้ำผึ้งมาขาย แล้วก็จะเอาโกโก้หมอปลาเอาทุกอย่างมาขายเหมือนเดิม เพราะว่าบูมน้อยเป็นคนที่แยกแยะอยู่แล้ว เราเป็นคนที่แยกแยะนะครับ ในสิ่งที่ FC คนไหนที่ไม่แยกแยะจะมาโกรธมาเกลียดผม เพราะว่าผมยังรักหมอปลาอยู่ ก็ตามสบาย ผมเชื่อว่า FC ที่รักผมรักในสิ่งที่ผมเป็นนะ แล้ว FC นะครับที่ให้กำลังใจผม ให้กำลังใจหมอปลา ให้กำลังใจพี่น้ำฟ้าก็มีเยอะนะครับ แต่นะครับเราก็ศรัทธาองค์หลวงปู่แสงเหมือนเดิมนะครับ ในฐานะที่เป็นเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในภาคอีสาน หลายๆ คนก็ให้การสักการะบูชาอยู่นะครับ ใครที่รักผมจะต้องไม่นะครับยุแยงให้ผมต้องไปโกรธเกลียดชังหมอปลากับพี่น้ำฟ้าในวันที่บูมเดือดร้อน หมอปลาพี่น้ำฟ้าเข้ามาช่วย เอาตรงๆตั้งแต่ผมออกมาจากกกอกถ้าผมไม่ได้หมอปลาถ้าผมไม่ได้พี่น้ำฟ้าในป่านนี้ผมตายไปนานแล้วจริงๆนะถ้าหมอปลากับพี่น้ำฟ้าไม่ใช้สื่ออุ้มผมน่ะออกมาน่ะไม่งั้นน่ะผมไม่ได้รับความเป็นธรรมถูกไหมครับ นะครับและก็อีกอย่างนะในวันที่แม่ยายผมเข้าโรงพยาบาลนะครับก็มีพี่น้ำฟ้าโทรมาให้กำลังใจทุกวันแล้วก็คอยช่วยเหลือทุกอย่างคอย support ทุกอย่างในเรื่องนี้นะครับแล้วอีกอย่างนะหมอปลากับพี่น้ำฟ้าเปิดโอกาสให้ผมก็ได้ขายน้ำปลาร้าขายปลากระป๋องหมอปลา จะให้ผมไปเกลียดได้ยังไงมันคนละส่วนกันผิดก็คือผิดหมอปลาก็ออกมาขอโทษแล้วผมก็ยังรักให้กำลังใจหมอปลาเหมือนเดิมกำลังใจคือสิ่งที่สำคัญคนล้มอย่าข้ามคนล้มอย่าเหยียบเด็ดขาดเราต้องให้กำลังใจกันเอ้าบูมออกมาพูดอย่างนี้บูมไม่เคารพหลวงปู่แสงเหรอศรัทธาเหมือนเดิม คนเราต้องแยกแยะเป็นประเด็นประเด็นไปฝากถึงติ่งข้างไข่ ฝากถึงติ่งข้างไข่นะรักหมอปลารักพี่น้ำฟ้าเหมือนเดิมก็ขอให้หมอปลากับพี่น้ำฟ้าสู้ๆต่อไปนะครับในคุณงามบูมรู้ว่าในคุณงามความดีที่หมอปลากับพี่น้ำฟ้าทำมามันไม่สามารถเอามาลบล้างในสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้นะครับผิดก็คือผิดเนาะในสิ่งคุณงามความดีก็คือคุณงามความดีที่ทำมาก็คือต้องแยกแยะออกเป็นประเด็นไปนะครับ หมอปลาก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วพี่น้ำฟ้าจะต้องก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วออกมาขอโทษทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับ จะให้ผมต้องไปกดไปเกลียดนะไม่มีทางหรอกกำลังใจเท่านั้นสำคัญที่สุดขอเป็นกำลังใจให้กับพี่หมอปลาพี่น้ำฟ้านะครับก็ยังเป็นพี่ชายพี่สาวที่บูมเคารพรักเสมอเบยพี่ชายพี่สาว <laughs> ดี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 โอเคนะครับผมรักหมอปลารักพี่น้ำฟ้าเหมือนเดิมขายปลากระป๋องขายน้ำปลาร้าหมอปลาเหมือนเดิมนะครับขายน้ำผึ้งขายทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับตอนนี้บูมน้อยก็กำลัง เตรียมนะครับวางอันการขายไม้พี่น้องครับผมนะครับผมโอเคครับผม รักหมอปลารักพี่น้ำฟ้าศรัทธาหลวงปู่แสงเหมือนเดิมเจ้าสวัสดีเจ้า เจ้าแล้ว